ไปกันไม่ได้อีกแล้วนะผมวิวผมนนท์นั่นเองนะผมจะมา cast เกมไมครับมินิเกมที่ชื่อว่าเบสบอลนะผมสีอะไรวะสีดูแป๊บสีส้มนะฮะ เอ้ยมึงอย่า ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อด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 ื้อตื้อตื้อตื้อ ตื้อดื้อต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 ื้อไปเรียนนะผม หัวหน้าห้องอีกแล้ว
ข้ามหัวนั้นด้วยเรียบร้อยผมได้นั่นคือ
เดินไม่ได้เดิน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 ฟาร์มของฟาร์ม มึงฟาร์มคนเดียวเหรอ เดี๋ยวกูต่อไปกลางแป๊บ เก็บกลางไม่เลยไหม ยึดกลาง ขอยึดกลางแป๊บให้แม่เราเตียงยังอ่ะ มากูเตียงให้ ไอ้เหี้ยมึงรู้ว่ากูจะมาเก็บแย่งเก็บอีกเลยดิ ตื้อเดินเตื้อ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  เรามาเล่นมินิเกมที่ชื่อว่า Murder นะผม Murder หา พอหารหัสเซิร์ฟนี้ได้เดี๋ยวผมประมาเล่นมินิเกมนี้กันนะฮะ Murder นะฮะ มินิเกมที่ชื่อว่า Murder นั่นเองนะฮะ เพื่อนดีช่วยต่อมาเดี๋ยวช่วยต่อเดี๋ยวตก ชิดขวาไว้นะ เพื่อนช่วยต่อหน่อย ดี ด่านเดิมนะฮะ ถูกสีเขียวแม่งฮะ ขอต่อไปกลางแป๊บหลีกทองเกิดแล้วนะฮะ แข่งนะผมว่าใครจะต่อไปกลางก่อนนะ ภายใน20 นาทีนะที่จะต้องยึดฐานมันให้ได้นะ ตืบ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 เดี๋ยวกูส่งเราไปรับปุ๊บนี่ไง ฐาน ไป ฟาร์มของปั๊บตืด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  ไปเรียนรู้เรื่องสิ่งใหม่ๆฮะผมเปิดเทอมด้วยนะฮะก็ต้องขออภัยจริงๆฮะ ถ้าหายไปไหน5 วันไม่ก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะรัวๆนะผมลงคลิปรัวๆ เราให้อะไรเกิดก้อนหนึ่งก่อนนี่ไงเกิดละสองก้อนนะ มันจะเยอะไปไหน ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อ เดี๋ยวครับ stick ไม่เป็นดาบเลยนะ อาหารก่อนอาหารก่อนอาหารก่อนรู้สึกว่าเริ่มจะหิวแล้วนะ อาหารไม่ใช้เยอะอ่ะ ว้าว พืชฟาร์มเตอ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 เพื่อนบอกว่าแม่งต่อไปฟาร์มแม่งบุกอย่างเดียวเพื่อนเราอะ เราไม่ห่วงก็ได้มา เราห่วงทำ stick กันแล้วกันไม้ stick ปึ๊บได้ไหมได้โอเคต่อไปก็ทำ pickaxe เหล็ก ไปบุกมัน ทองหนึ่งก้อนนะฮะ ไป บุกมันกันดีกว่า iron เก็บไปก่อน iron คนนี่ต้องไปเก็บจากตรงนั้นมานะฮะ สีเขียวบุกแล้วเหรอ เก็บทองแป๊บเงียบ เงียบ รู้สึกว่าจะบุกแล้วเหรอ อย่าคิดว่าพี่ไม่มีบล็อกนะเฟ้ย นี่พี่มีบล็อกเหมือนกัน มา จัดบเด็ดจัดบเด็ดมาจัดบเด็ดนะรู้สึกว่าเอ้ยมึงโกมึงโปเหรอไอ้สัตว์เอ้ยมา ไอ้เหี้ยลงมาไฟกับกูเลยเหรอได้มากูมี stick กันดินี่ดังไปแล้วคนหนึ่งมา ตีตีตีแม่งตกตีแม่งตกนี่ปิวเลยตีตีปิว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  ไม่ปิวเลยสัตว์เอ้ยปิวปิวเอาผู้ชายเอา What ตายแล้วเหรอ อันว่าเราไม่เป็นสายบุกแล้วกันเราเป็นสายบุกแล้วกัน ปึ๊บเบอร์เดิมเตอเดิมเตอเตอเตอ ถ้าตีนกูถูกทุบนี่กูจะโทษพวกมึงเลยนะไอ้สัตว์เอ้ยโอเคไหม ต่อบล็อกมีดต่อบล็อกมีดสตีฟแกต่อบล็อกมาโอเคแล้วไปบุกมัน ฟาร์มทองคนเดียวเหรอนี่กูมาแล้วคิดว่ากูไม่โหดนะไอ้สัตว์เอ้ย แล้วไปนี่ไว้ก่อนเลยค่ะผมโหดแต่ทุบเตียง เตียงกูไอ้สัตว์เอ้ยไปบุกฐานมัน อย่าเพิ่งเอาของโหดมาตบกูนะเว้ยนั่นไงมาแล้วรอบยังดิจิตอล โดนมันดิจิตอลมึงมัวแต่ฟาร์มของก็เสร็จกูดิเฟ้ยไอ้เหี้ยน้ำพ่อน้ำป้ามึงดังน้ำป้ามึงดัง ตืบ อ่ะ ไอ้เหี้ยกูเหอออกจากแมป เอาสักครู่นึงฮะ มาละไป เอามาครับเซิร์ฟนี้นะฮะ best for red n t t net ปุ๊บเข้า เปิดกดออกแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้เอามา What เซิร์ฟไม่ว่างแล้วใช่ไหม ทับ REGISTER ปึ๊บกดส่งไปเรามาเป็นรหัสเบสบอลแล้วนะฮะแล้วรอซื้อมันจะว่างนะฮะภายใน5 นาที เยอะกูนึกว่าเซิร์ฟตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อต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 ื้อ หาไม่เกมมือเลิกแป๊บ ฮังเกอร์เกมไม่เล่นอ่ะเซิร์ฟว่างแล้วกดเข้าเลยครับนี่หนึ่งคนไม่เอานะ33กดเข้ากดเข้าปึ๊บมาแล้ว นี่คนเยอะที่เป็น โอ้สตีฟฉันชื่อ vzxy gamer TV ดูดูตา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  เสียงดังนะ อยู่บ้านนี่ไม่ต้องถามว่าผมเสียงดังเลยนะดังเองครับ3 คนเหรอ บุกไปกลางมากผมไปบุกกลางก่อนแล้วกัน แม่งเอาชุดเกราะอย่างเดียวเหรอโหไม่บวกหัวกลางเหรอ ผมเก็บสีแล้วก่อนดิ ก็เกรงว่าผมจะไปแล้วนะ ที่ฟาร์ม2 อันดี ให้รอบๆเลยอุ่นให้รอบๆมีบล็อกไหมเนี่ย นี่อุแบบนี้ครับเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ ไปกลางกัน ไปกลางเรารู้ไปกลาง ไปกลางไปกลางไปกลางเลยครับไปกลาง You boy fly at the face อ๋อคนนี้เขาบินดูเราอยู่นะฮะ รู้สึกว่าสีเราจะมาสีเลขนะฮะก็ฟาร์มของสิครับรออะไรล่ะ น่าจะเป็นที่ฟาร์มของนะฮะ อ้าว แม่งมาแล้วนะครับ BP ลงมาไฟกูเปล่าไฟกูเอาเฮ้ยเอ้ย ดาบหินกูไม่เอาตายแล้ว โอ้โหแม่ง What ไม่น่าไปบู๊กับมันเลยนะฮะแล้วไปบุกสีมันดีกว่าสีเขียวรู้สึกว่าสีเขียวจะต่อกันแล้วนะ อย่างเดียวผม pickaxe ที่ในโลกที่ไม่สามารถห้ามกูได้ pickaxe นะฮะต้องมีทุกอย่างนะผมรึบนะฮะ เฮ้ยโยโย่นี่มันมาอีกแล้วไอ้ชิบหายมันจะมาทุบเตียงไอสัตว์ป่ามึงได้ มาทุบเตียงกูเหรอไอสัตว์เอ้ยไม่ทุบมึงตกไป อ้าวมึงไม่ตก น่าตบมันตกมันตกมันตก อ้าวไม่ตกอ่ะอ้าวตายแล้วดีนะเตียงเตียงเราดีนะที่เตียงเราจะไม่ถูกทุบอุดติไฟรอเหี้ยเรา อย่าเพิ่งมาดีใจอุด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 โอเคเพื่อนแล้ว ตรงคนที่จะอุดดีๆหน่อยเนี่ย โอเคปะจำเถอะ เดี๋ยวเราไม่สำคัญนะสีส้มสีเราอะโอเคสีเราปะ ปั๊บเก็บของเอามาฟาร์มแป๊บ3ก้อนเออดี ฟาร์มนี้แม่งฟาร์มอันนี้ได้เยอะเลยอะ บอกนี่แบบบอกว่ารัวๆนะ เดี๋ยวแจกจ่ายเดี๋ยวแจกจ่าย เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะมาบุกแล้วนะฮะมา เพื่อนดาบ โอ้ยสติ๊กใช่ไหมตีอย่าตีกูไอสัตว์ได้นั่นไงกูนายตื้อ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  นั่นไง สู้มันบางว่าจันบางว่าจันมีอาจยืนถึงดุงบันเพนเดือน12บางพระจันบางพระจันบางพระจันมีอาจยืนอยู่ทุ่งบันเพนเดือน12เฮีย ไม่ตบขวาไอสัตว์ไม่ตบไม่ตบไม่ตบเดินหนีเดินหนีกูตบมึงอะ ตบตบตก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 ตีไฟไอสัตว์เอ้ยโอเค บางพระจันบางไอ้เชี่ยใครตกวะ เต็มสิทธิ์กูแน่สัตว์เอ้ย เอาใครตบเองนะ ไอ้เชี่ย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  เอาบอกแป๊บ อ้าวกูตายเฉย อ้าวผมหล่น มันทำอะไร บุกมันต่อกูต่อครับผม บางเมื่อจันบางเมื่อจันบางเมื่อจันอีอาจยืนอยู่ทุกวันเพ็ญเดือน12บางเมื่อจันบางเมื่อจันอ้างเมื่อจันพี่อาจยืนอยู่ทั้งวันเพ็ญเดือน12แม่งจะวันไปไหนวะ โหดชิบเป่งเลยสีนั้นแต่ผมยังจะไปบุกมันอยู่นะฮะสีเขียวน่าจะโหดอยู่นะฮะ นั่นไงแม่งโหดกับสีส้มไอสัตว์เอ้ยอ่ะกูปล่อยมันไป อยากแย่เป็น เชี่ย กูปล่อยมันไป อย่างที่เป็น เราไม่สนใจอะไรนะผมเราสนใจนี่มากกว่า บอกมันอีกเราเชี่ยอะไรเราไป แม่งฟาร์มเหล็กทีนกูด้วยเชี่ย ไปบุกสีมันแป๊บ คนเดียวบอกโอ้ยดาบเหล็กด้วย โอ้ถึงไหนจะโอ้ไปถึงไหนครับพี่ ไป บางเมื่อจันบางเมื่อจันบางเมื่อจันมีอาจโยนโยนทุกวันแผ่นเดือนเอ้าที่กูจะพูดตุ๊บตูไอ้เหี้ย นั่นไงแม่งมาแล้วตบกูกูไม่โดนหรอก มันได้ ตึ๊บ ตุ๊บอ้าวมึงจะต่อยกูมึงจะต่อยกูไอ้สัตว์เอ้ยมึงจะต่อยกูมึงจะทุบเตียงมึงจะทุบมึง ปะทุยกูกลับฐานแป๊บไอ้เหี้ยกูขี้เกียจกลับมาใหม่ น่าไม่ทุบกูด้วยไอ้สัตว์ พอที่เป่งเลย เดินมาแล้วกูก็วิ่งกลับไปใหม่ดิเหี้ยเราเหี้ยอะไร ติดเตียงกูก็โดนถูกทุบเลยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้หน้าแม่งนั่งโหดอะแบบแม่งเดินยาวอยากอะไรไม่รู้บางเมื่อจันบางเมื่อจันบางเมื่อจันอาจยืนอยู่ทุกวันเพ็ญเดือน12ทีแม่งโหดชิบเป่งนะผมลองไปกลางมานี่ ลองไปตรงนู้นอะจะไปบุกสีมันนะ ตึ๊บโดดดึง ดึงดึงดึงกระดิ่งน้องมาจะเห็นดิ้งดิ้งกูไม่กันหลักติงติงกูไปสีส้มละเว้ยเฮ้ยเฮ้ยสีแดงมึงโดนกูทุบแน่ไอ้เหี้ยต่อทางมาเชิญอย่างดีแต่มึงจะโดนถูกทุบไปเลยไม่ช้า เซิร์ชจะได้มา เชี่ยแม่งมาแล้วตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อเอา เป็นว่าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub นะฮะเพื่อเป็นมาจิ้มใหม่จากผมนนท์นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ